ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง easy boy นะครับผมวู้แล้ววันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับโอ้โหนานๆจะมาเปิดกล้องทีนะครับหลังจากเกเรดูมีมได้ล่มไปนะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับผมวันนี้เรามากันในหัวข้อ easy boy กับการเริ่มต้นของเขาอืมวันนี้เราจะย้อนกลับไปในสถานการณ์ของอดีตชาติฮะฮะอดีตชาติ <laughs> ไม่ใช่ละของอดีตการนะครับผมเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะทุกคนนะก็นี่ครับเป็นประเทศไทยประเทศเล็กๆที่มีชาย easy boy นั่งอยู่ในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งของประเทศนี้นะครับไปเราซูมลงไปดีกว่านะครับตอนนี้นะครับผมผมได้ย้ายสำมะโนครัวนะครับผมมาที่จังหวัดขอนแก่นนะทุกคนนะนี่นี่จังหวัดขอนแก่นเลยนะครับก็ผังเมืองก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าบางคนอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเออบางคนอาจจะใช้แผนที่แบบนี้นะครับมันอาจจะเป็นสีเขียวพอดีนะแต่ว่าจะใช้สีเขียวแบบนี้ก็แล้วกันนะครับในการเล่าเรื่องเนี่ยก่อนที่ผมจะย้ายมาเนี่ยบ้านผมอ่ะอยู่ไกลจากเมืองขอนแก่นอ่ะประมาณเจ็ดสิบแปดกิโลทุกคนผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาย้ายสำมะโนครัวมาขอนแก่นได้ภายในปีปีนี้แต่ว่าเอ้ยเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วเราพยายามสร้างผลงานอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็พยายามเก็บหอมรอมริบมาก็ได้มาย้ายมาที่นี่นะครับผมซึ่งที่ที่ผมอยู่นะครับก็เป็นนี่แหละตรงตรงจุดนี้นะครับผมตรงจุดนี้เลยนะครับแถวบ้านเป็ดนะครับบ้านเป็ดนะครับแต่ว่าจะไม่บอกก็แล้วกันว่าอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวไอซีมาบุกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นบ้านโครงการนะครับกว่าจะเข้ามาได้ก็ต้องผ่านพี่รปภสุดโหดก่อนนะครับผมโอเคเราย้อนกลับไปย้อนจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์ของผมนั่นเองทุกคนผมเป็นคนกาฬสินธุ์นะครับตั้งแต่กำเนิดเลยแม่เป็นคนหนองคูศรีพ่อก็เป็นคนหนองคูศรีเหมือนกันใกล้ๆกันเลยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นจังหวัดเล็กๆที่เล็กเล็กมากนะครับผมเท่าที่ผมเคยรู้จักมานะครับตั้งแต่ผมได้ไปกรุงเทพนะครับผมแล้วก็ได้ไปขอนแก่นนะครับเมื่อผมเอาเปรียบเทียบกันแล้วจังหวัดผมเป็นจังหวัดที่เล็กมากๆนะทุกคนนะดูสิอันนี้เป็นกระจุกใช่ไหมพอเอ่อซูมออกมานะครับนี่เป็นกระจุกเล็กๆน้อยกว่าขอนแก่นอีกขอนแก่นที่บอกว่าเล็กแล้วนะมาเจอมาเจอกรุงเทพนะทุกคนโอ้โห มันใหญ่กว่าบ้านผมเป็นแบบสิบเท่ายี่สิบเท่าหรือว่าร้อยเท่ากันเลยทีเดียวนะครับนี่แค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 ่กระจุกตรงนี้ตรงเดียวนะครับนี่นี่แค่กระจุกบางนาตรงเดียวตรงนี้อะนะเนี่ยตรงเนี้ยก็เท่าจังหวัดหนึ่งของผมแล้วนะครับซึ่งเป็นกรุงเทพนี่เป็นอะไรที่เจริญมากส่วนผมมันจะพูดตรงๆเลยผมก็เป็นคนเป็นคนที่นั่นด้วยแหละมันมันนอกมากทุกคนจริงๆซึ่งแต่ละครั้งที่ผมจะเข้าไปในเมืองเนี่ยผมจะต้องมีอะไรที่ต้องไปซื้อเยอะๆนะครับอย่างเช่นแบบไปซื้อโต๊ะซื้อเตียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ห้างอย่างเดียวที่หรูหราสำหรับผมในตอนนั้นก็คือบิ๊กซีกับโลตัสแค่นั้นเลยแค่นั้นจริงหรูหราสุดแล้วถ้าหรูหราขึ้นมาหน่อยก็เป็นพลาซ่าแค่นั้นแหละแล้วผมอยู่ห่างจากตัวเมืองอ่ะประมาณห้าสิบกิโลทุกคนโอ้โหยิ่งทุรกันดารเข้าไปใหญ่เลยบอกเลยนะครับซึ่งบ้านของผมนะครับก็จะเป็นเส้นแยกแบบนี้นะทุกคนเมื่อทุกคนซูมเข้ามาในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมันจะมีเส้นอันนึงออกมานี่มันจะเป็นเส้นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยทุกคนก็ซูมเข้ามาครับอันนี้เป็นจังหวัดที่กำลังเปิดใหม่นะทุกคนนะไม่ใช่เปิดใหม่เปิดใหม่มานานแล้วผมเรียกว่าอำเภอใหม่นะครับเพราะว่ามันเพิ่งมาก่อตั้งนะทุกคนนะก็เป็น อำเภอสัสขันธ์นะครับผมเป็นที่ตั้งของโรงเรียนที่ผมเคยเรียนด้วยนะครับซึ่งเอ่อก็ไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่นะถ้าใครอยากจะให้พูดถึงเอ่อวีรกรรมในโรงเรียนก็สามารถบอกได้นะทุกคนนะก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภูสิงห์นะครับผมภูสิงห์อ่ามันจะมีวัดอยู่ข้างบนนะทุกคนนะเดี๋ยวพาไปดูนะนี่นะครับผมก็จะเป็นฮะ โอ้ไม่ไม่ไม่มันจะมีวัดแล้วก็มีพระขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนนั้นนะครับซึ่งตอนนี้นะมันสวยแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะหาจุดที่สวยๆให้ดูแล้วกันนะครับผมมีใครอัปเดตไหมเนี่ยมือตึ๊บเลยโอ้โอ้ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โอ้ my god ตอนที่ยังไม่ได้สร้างเยอะนะครับผมก็เป็นอย่างนี้นะครับส่วนปัจจุบันนะครับผมก็สวยมากแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูกันแล้วกันนะนี่นะครับปัจจุบันนะครับผมก็จะเป็นวัดแบบนี้นะครับก็จะมีพระองค์ใหญ่นะครับแล้วก็มีเอ่อเจดีย์นะครับแล้วก็มีเป็นเลขแปดแบบนี้นะครับซึ่งเป็นวัดที่สวยมากแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ไปนะครับผมไม่ค่อยได้เข้าวัดเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นภาพนะทุกคนนะนี่นี่ภาพบรรยากาศนะครับใครที่อยากจะไปเที่ยวนะครับผมจังหวัดผมก็สามารถไปเที่ยวได้นะเอาล่ะเราย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในการที่ผมเอ่อจะไปในเมืองแต่ละครั้งใช่ไหมตอนที่ผมพูดผมต้องผ่านเส้นทางนี้นะครับแล้วหมุดบ้านของผมอยู่ไหนนะครับผมจะปักบ้านของผมไว้ที่สะพานเทพสุดานะครับเพราะว่ามันห่างจากตัวบ้านของผมประมาณสี่กิโลประมาณ สองถึงสาม กิโลนี่แหละประมาณนี้ผมตีไปสี่กิโลเลยแล้วกันนะครับผมก็จะปักหมุดไว้ที่สะพานเทพสุดานะครับมันก็จะหาเส้นทางลิงก์เข้าบ้านผมนะครับซึ่งบ้านผมนะครับก็คือบ้านโคกใหญ่นั่นเองทุกคนนะนี่ดูแปลงดิโอ้โหเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะทุกคนนะนี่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 นะนี่คือบ้านโคกใหญ่นะครับเป็นหมู่บ้านที่ทุกซอกทุกมุมนะครับ Easy Boy ได้ถูกสำรวจมาหมดแล้วนะครับผมทั้งป่ายางตรงนี้นะครับทั้งป่ามันป่าอ้อยสวนผลไม้ต่างๆที่ผมไปขโมยเขากิน <laughs> อะไรนะ <laughs> เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ความลับดีหว่าเออลืมนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาลงไปดูนะตอนนี้แมปมันให้ดูแล้วนะแต่ตอนนั้นที่ผมว่าจะเปิดให้ทุกคนดูมันยังไม่ให้ดูนะครับลงมาเลยฟึบอ่าอ่าอันนี้บ้านชาวบ้านนะ <laughs> ไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นบ้านญาตินะทุกคนนะบ้านญาติก็ อันนี้สมัย สองพันสิบห้า นะทุกคนนะอืมเป็นไงครับดูสภาพบ้านบ้านผมซะดีๆเอ้ยมีหมาด้วยไงหมา ไอ้หมามีจักรยานสีแดงอันนี้เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันนะครับผมแต่ละบ้านนะครับจะมีถังขยะส่วนตัวยกเว้นบ้านผมบ้านผมไม่มีถังขยะนะถังขยะหายใครขโมยถังขยะกูไปก็ตอนนี้นะเขาได้เอ่อจะเรียกว่าอะไรดีล่ะเขาเทเป็นทางคอนกรีตมาแล้วนะครับผมสำหรับทางนี้นะส่วนของผมยังไม่เทนะตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้เทแล้วนะครับอันนี้ก็คือศาลากลางบ้านนะทุกคนนะนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับก็ในศาลากลางบ้านอ่ะเด็กต่างจังหวัดเขาจะรู้กันนะครับผมว่าศาลากลางบ้านมันจะมีพวก Wi-Fi ฟรีที่รัฐบาลเขาแจกให้ซึ่งในตอนนั้น Easy Boy ก็เพิ่งได้โทรศัพท์ใหม่แล้วอยากจะเริ่มหาความรู้ในการทำ YouTube นายฟ้างก็จะมานอนอยู่ที่ศาลากลางบ้านนะครับผมจนถึงตีหนึ่งตีสองนะครับเพื่อเรียนรู้ในการทำเริ่มต้นของผมอ่ะมันมันเริ่มมาจากตรงนี้แหละทุกคนเพื่อนอ่ะมันถ่ายคลิปวิดีโอ มาให้ดูแล้วมันตัดต่อให้ดูคือแบบเฮ้ยผมว้าวมากเลยนะเว้ยเฮ้ยทำไมตัดต่อได้เฮ้ยทำไมมันเรียบเรียงแบบนั้นได้เราก็อยากจะรู้ไงแล้วเพื่อนมันก็บอกแนวทางว่าเบอร์คนนั้นยูทูบเบอร์คนนี้นะครับเราก็ไปดูนะพอดูแล้วเราไม่มีอินเทอร์เน็ตสมัยนั้นอ่ะบ้านผมอ่ะการจะติดอินเทอร์เน็ตหรือว่าซื้อของอะไรสักอย่างนะครับเพียงแค่ สองสามร้อยอ่ะแม่ผมก็คิดหนักแล้วนะครับว่าเฮ้ยจะซื้อมันทำไมมันคุ้มหรือเปล่ามันคุ้มที่จะลงทุนหรือเปล่าคือแม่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 ผมเป็นคนหัวโบราณนะทุกคนนะก็โทรศัพท์นะครับเครื่องละ สองสามพัน เอามาดู YouTube โดยเฉพาะด้วยนะโดยเฉพาะเลยแล้วผมก็มาที่ศาลากลางบ้านแม่ผมอ่ะจะเป็นคนที่ชอบนอนนาแม่ผมก็จะออกไปนอนนาตอนสองทุ่มสามทุ่มเข้ามาก็มาเช็คดูว่าผมสามารถกินข้าวหรือกินอะไรได้หรือเปล่าพอแม่ผมออกไปปุ๊บผมก็จะเดินมาศาลากลางบ้านประมาณตีหนึ่งตีสองอ่ะผมนึกกลับผมก็บันทึกคลิปออฟไลน์กลับไปดูที่บ้านต่อแล้วก็นอนหลับตื่นเช้าไปโรงเรียนเนี่ยผมทำแบบเนี้ยเป็นประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีอ่ะทุกคนจริง หนึ่งถึงสอง ปีอ่ะไม่ใช่ว่านอนดึกนอนดึกทุกวันนะบางวันก็ไม่ได้นอนดึกเนี่ยครับผมก็ หนึ่งถึงสอง ปีนะทุกคนนะโอ้โหก็เป็นช่วงที่ลำบากมากๆนะทุกคนนะบางวันก็ไม่ได้มาดูนะครับบางวันก็ไปรับจ้างแบบพวกปลูกมันอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดอ้อยมีบางครั้งไปเก็บขยะตามทางขายด้วยนะครับผมผมทำมาหมดทุกอย่างแล้วจริงๆเก็บขยะเก็บหัวมันตัดอ้อยกรีดยางก็เคยนะไปเก็บขี้ยางก็เคยต้องกดแม้แต่เก็บพริกเก็บผักขายผมก็เคยทำมาแล้วนะครับรถพังๆผมก็เคยขับมาแล้วรถซิ่งอะไรเงี้ยโอ้ยหมาบวมนี่หว่าเฮ้ยจะจำนายได้ในหมาบวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับศาลากลางบ้านนะก็ซอยพวกนี้นะครับอันนี้ร้านค้าปิดไปแล้วนะครับก็มีวีรกรรมมากมายนะครับผมสำหรับศาลากลางบ้านนะครับตรงนี้นะครับพอถึงศาลากลางบ้านตรงนี้นะครับอ่าตรงนู้นถนนใหญ่นะนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ถนนใหญ่นะทุกคนนะเมื่อทุกคนขี่เข้ามาปุ๊บทุกคนจะเจอศาลากลางบ้านอยู่ซ้ายเอ่ออยู่ขวามือนะครับแล้วก็ขี่ตรงไปทางนี้เลยนะครับเอาศาลากลางบ้านไปขวามือนะแล้วก็ขี่ตรงไปครับผมนี่ก็จะเจอกับบ้าน อันนี้ไม่ใช่บ้านผม <laughs> อันนี้บ้านข้างบ้านนะครับผมเป็นโรงน้ำนะซึ่งปัจจุบันเขาจะเปลี่ยนเป็นร้านค้าอ่านี่คือแลนด์มาร์คอันที่สองนะครับผมก็คือร้านค้าอยู่ซ้ายมือนะครับผมแล้วก็บ้านของผมเองชูแวบ <laughs> โอ้ยคิดถึงอ่ะอย่างคิดถึงเลยอาจจะไม่ได้ดูหน้าบ้านข้างในนะครับผมอ๋อก็อาจจะได้ดูแค่นี้นะครับก็หน้าบ้านข้างในก็รู้สึกว่ามันสะอาดนะทุกคนนะเพราะว่าผมชอบทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยดูสิมีมีต้นไม้อยู่ข้างหน้าด้วยนะทุกคนนะก็รู้สึกว่าข้างในบ้านมันก็น่าจะ <laughs> ตามสมควรนะทุกคนนะก็รู้สึกว่าคิดถึงอ่ะ ป้ายป้ายแม่ผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับซึ่งในยุคนั้นนะนะก็จะมีสิ่งที่ฮิตนั่นก็คือการเติมเงินโทรศัพท์ทุกคนแม่ผมคิดจะรวยจากการเติมเงินโทรศัพท์แต่มันเจ๊งเพราะผม <laughs> เอาจริงๆมันเจ๊งเพราะผมทุกคนครับการขโมยเงินหรือว่าการขโมยทรัพย์สินของใครสักคนอ่ะมันมันผิดนะทุกคนนะมันผิดจริงๆอย่าไปขโมยซึ่งผมไปขโมยแต้มจากการเติมเงินของแม่เอาไปเติมให้ตัวเอง <laughs> จนแม่ไม่มีเงินหมุนเวียนแล้วก็เจ๊งซึ่งผมก็ได้ตอบแทนแม่ตอนที่ผมหาได้ไปแล้วประมาณ สามหมื่น บาทเอาจริงๆกูไม่น่าโกงเงินแม่เลยตอนนั้นกูน่าจะเชื่อฟังแม่ แม่ผมขอโทษซึ่งในสมัยนั้นนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะทุกคนนะไม่ไม่ใช่ร้านอาหารนะเป็นร้านแบบว่าเอ่อพวกน้ำปั่นนะครับน้าเขามาขายนะทุกคนนะแล้วก็ผมจะได้กินข้าวฟรีแบบเพิ่ม stamina ฟรีก่อนไปโรงเรียนอะไรเงี้ยผมก็จะได้กะเพราปลาหมึกฟรีหนึ่งจานแล้วก็นั่นแหละฮะเดินออกไปขึ้นรถไปโรงเรียนนะครับผมช่วงม.ปลายนะแต่ว่าช่วงประถมก็จะเป็นอีก part หนึ่งแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็คือบ้านของ Easy Boy นะครับปัจจุบันแล้วผมทำกำแพงตรงนี้ขึ้นนะครับผมเพื่อติดป้ายของผมนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าป้ายยังอยู่หรือเปล่านะครับนี่ตรงนี้ก็ก่อสร้างเป็นอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าบ้านปัจจุบันเป็นยังไงนะอ่านี่นะครับผมบ้านปัจจุบันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะนี่นี่ตามนี้เลยนะทุกคนนะก็จะมีถนนลาดยางนะครับนี่นี่ศาลากลางบ้านทุกคนนี่นะครับก็เป็นศาลากลางบ้านนะทุกคนนะอาจจะดูไม่ชัดนะนี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหันหน้าเข้าเออนี่นะครับโอ้โหถือว่ามาไกลเลยทีเดียวนะทุกคนนะเราก็เอาเออเล้าตรงนั้นออกนะทุกคนนะเล้าตรงนั้นออกนะครับแล้วก็ป้ายใหม่ให้มันดีๆแบบสวยงามนะครับมีรั้วมีอะไรนะครับรั้วรอบขอบชิดมีเต็นท์มีโอ้โหผ้าสแลมข้างในมีโรงรถป้ายทำให้แม่ดีๆแบบนี่นะฮะ perfect ในชีวิตแล้วครับดูกลับมาดูอันเดิมคือแบบอืมเรามาไกลจริงๆอ่ะตั้งแต่สองพันสิบเก้าใช่ไหมอันนี้ สองพันสิบห้า นะครับผ่านมาแล้วน่าจะประมาณ เก้า ปีมั้งเก้า ปีโอ้ไม่ใช่สิประมาณ เจ็ด ปีทุกคนโอ้โหตอนนั้นก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เลยนะครับไหนลองส่องดูดิเผื่อมี Easy Boy กำลังนั่งเล่นกีตาร์อยู่ <laughs> ผมชอบมาเล่นกีตาร์ที่ห้องนี้นะครับผมแล้วแม่ก็จะมาบ่นทุกครั้งว่าเออเพราะว่าผมชอบเล่นตอนคืนไงมันเย็นนะครับตอนนั้นยังไม่มีแอร์ติดเลยด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านของผมเองนะครับผมนี่นะมีข้างบ้านนะครับบ้านบ้านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมกลับไปก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับอ่าบ้านข้างบ้านตรงนี้นะครับผมและตรงนี้ก็เปิดเป็นร้านค้าแล้วนะโอ้โหถือว่าเปลี่ยนแปลงได้ดีเยี่ยมไปเลยทีเดียวนะครับอันนี้บ้านเพื่อนนะครับผมซึ่งตอนนั้นเขารื้อเพื่อทำใหม่นะทุกคนนะบ้านบ้านตรงนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะแล้วก็ผมจะพาไปดูที่ที่ผมซื้อไว้นะครับผมเป็นอ่าสองสองงานนะทุกคนนะนี่จะอยู่บริเวณเสาไฟต้นนี้เลยนะครับก็จะตีบริเวณกว้างไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทางโค้งตรงนี้นะครับผมเป็นบ้านคุณตานะทุกคนนะโอ้โหนี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนี่นะปีที่แล้วนี่นะนะครับอันนี้คืออัปเดตแล้วนะครับผมนี่บ้านคุณตาก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งวีรกรรมของผมก็เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะตรงนี้นะครับผมทั้งทำค่ายลูกเสือเองทำค่ายธรรมะเถื่อน <laughs> เอาจริงค่ายธรรมะเถื่อนนะทุกคนจริงนะอ่ามีการแบบว่าสอดแทรกถึงแบบปรัชญาอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนแบบเชื่อแล้วแบบสร้างค่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นการละเล่นของเด็กทั่วไปนะครับซึ่งตอนนั้นผมบ้ารอดอบ้าลูกเสือบ้าค่ายธรรมะบ้าอะไรบ้าการ์ดยูกิบ้าบ้าบ้าลูกแก้วเออคือบ้าบ้าทุกอย่างอะทุกคนนะ <laughs> ตรงนี้มีใครอยากดูค่ายธรรมะเถื่อนไหม คนไล่หน่อยค่ายธรรมะเถื่อนว่ะว่าแต่เฮลดูส่วนค่ายลูกเสือนะครับผมจะมาเปิดอยู่ทางโค้งนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับเป็นค่ายลูกเสือนะครับก็จะมีด่านมากมายนะครับผมผมก็จะขึงเชือกใส่ต้นไม้เนาะแล้วก็ทำเป็นแบบแบบด่านลูกเสืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่กูถูกใจค่ายธรรมะเถื่อนเลยกูจะจำไม่ลืมเลยค่ายค่ายธรรมะเถื่อนเนี่ยเกือบโดนแล้วกูอันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับโอ้อัปเดตล่าสุดเลยนี่นะนี่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนนะถือว่าอร่อยนะครับผมสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวแม่มะลินะครับผมก็กินเป็นประจำเลยนะทุกคนนะก็ถัดมาอีกทีนะครับผมก็จะเป็นบ้านน้าสาวนะครับตรงนี้เลยนะครับและตรงนี้ก็จะลงไปที่เขื่อนได้ด้วยนะครับทุกคนนะเอ้ไหนดูซิมีวีรกรรมอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นร้านลาบก้อยนะครับผมที่พ่อผมมาซื้อเป็นประจำแล้วก็ติดเงินเขาเป็นประจำด้วยนะครับใช้หนี้ทีละพันสองพันอะไรนี่พ่อทำไมไม่จ่ายตังค์อะฮะกินแล้วไม่จ่ายตังค์โอ้พ่ออย่างเถื่อนเลยแล้วก็เวลาที่ผมว่างๆนะผมก็จะไปที่นาของผมนะครับซึ่งนาของผมก็อยู่ไกลพอสมควรนะทุกคนนะนี่เลยนะครับออกจากตัวบ้านมาประมาณ สองถึงสาม กิโลไม่ใช่ สองถึงสาม กิโลนี่สี่กิโลห้ากิโลเลยนะเนี่ยตรงไหนนะนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับผมทางไปนาผมนะเออนี่นี่นี่เส้นนี้เลยนะนี่โอ้โหปีสองพันยี่สิบเอ็ดอัปเดตล่าสุดเลยนี่นะครับก็เป็นเส้นทางไปนาผมนะครับเนี่ยต้นต้นไม้ต้นนั้นนะเออเนี่ยนี่นี่ต้นไม้จุ่มนี้เลยคือนาของผมเองนะครับนาผมมีต้นไม้ด้วยนะครับนี่บริเวณนาของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะโอ้โหนี่อัปเดตล่าสุดเลยบอนี่นี่นะครับก็จะเป็นเถียงนาน้อยนะครับแล้วก็มีคอกวัวคอกไก่คอกหมูของพ่อกับแม่ผมนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็เป็นที่ที่แบบเล็กๆนะครับแต่ว่ามันยาวไงทุกคนนี่นี่มันยาวมาถึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยยาวนี่มันยาวมาอีกโอ้โห มันยาวประมาณเนี้ยทุกคนนะโอ้โหนะเป็นการแบ่งที่ของคนสมัยก่อนนะครับแบ่งได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับทุกคนนะนั่นแหละก็ถือว่าดีนะครับผมดูดิแม่แม่ผมสร้างฐานทัพไว้อะหนึ่งสองสามแม่ผมสร้างฐานทัพลับเอาไว้ซึ่งเขาสร้างคนละสองอันแต่แม่ผมสร้างสามเลยเล้าไก่เล้ากบเล้าปลาดุกเล้าหมูเล้าวัวโอ้เอาทุกอย่างเลยแม่สุดยอดไปเลยและก็อย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเล่าถึงนะทุกคนนะจุดเริ่มต้นของผมจริงๆที่อยากจะมาทำ YouTube นะก็คือการที่ผมไม่มีเงินเรียนต่อทุกคนผมเป็นคนที่อยากจะเรียนมากๆอยากจะเรียนสายที่ตัวเองชอบอย่างเช่นสายนิเทศศาสตร์นะครับเกี่ยวกับวิดีโอการทำหนังอะไรต่างๆแต่ว่าตอนนั้นแม่ผมไม่มีตังค์จริงๆครับไม่มีตังค์จริงๆนะทั้งพี่สาวก็ไปยืมกยศมาด้วยภาระทางบ้านคือเยอะมากๆผมพูดตรงๆเลยผมจนมากตอนนั้นจนจริงๆแม้แต่ขนมห้าบาทสิบบาทผมยังไม่กล้าซื้อกินเลยตอนนั้นผมก็หาเงินด้วยตัวเองได้ประมาณอายุสักสามสิบสี่นะครับก็ถือว่าหาเงินได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่กล้าซื้ออะไรเลยครับมีแต่เอาตังไปโรงเรียนซึ่งโรงเรียนมันก็กินงบชิบหายเลยแล้วผมก็เริ่มตัดสินใจนะครับมาเก็บขยะขายทุกคนนะเอาจริงๆธุรกิจเก็บขยะขายมันไม่ยั่งยืนหรอกครับได้สิบบาทยี่สิบบาทแถมเหนื่อยด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าใครที่ไม่มีทางเลือกหรือว่าอยากเริ่มต้นอาชีพง่ายๆก็สามารถเก็บขยะขายได้ทุกคนนะนี่มันจะมีตามตามเนี้ยผมไปหมดเลยนะนี่นี่ขี่มาตรงสะพานเทพสุดา มาตรงนี่นี่นี่ตรงเนี้ยผมหาหมดเลยอ่ะผมจำได้เออนี่นี่ทางโค้งนี่แหละเออใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่ใช่เรื่องขี้โม้นะทุกคนนะผมสาบานจริงๆเลยว่าทำจริงๆนะทุกคนนะมันจะมีไอ้พวกกองขยะอยู่ตรงเนี้ยที่เขาเอามาทิ้งกันนะครับพวกเศษขวดเศษอะไรอ่ะที่เขาแบบว่าขี้เกียจขายแล้วเอามาทิ้งอ่ะผมก็มานั่นแหละฮะถุงปุ๋ยผมก็กรีดออกแล้วก็เอาแต่ส่วนที่มันขายได้แล้วก็จับใส่ซาเล้งแล้วก็เอาไปขายทุกคนเออจริงๆตอนนั้นลำบากมากๆจนต้องเก็บขยะขายอ่ะทุกคนนะเนี่ยตามเส้นเนี้ยนะครับผมผมก็เก็บมาเก็บขยะขายหมดเลยนะครับนี่เส้นนี้ผมผ่านประจำเลยตอนตอนที่แม่บอกให้ไปนาทุกวันนะครับผมเฮ้ยอันนี้รถผมเหรอวะเฮ้ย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 กูป่ะนี่โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เกือบไปแล้วกูเกือบเจอตัวเองอ๋อตอนนี้สองพันยี่สิบเอ็ดน่าจะไม่เจอนะครับทุกคนนะนี่นะครับผมก็มาเก็บขยะขายตามข้างทางนะครับป่ามันพวกเนี้ยผมเคยเหยียบมาหมดแล้วทุกคนจริงนี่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 แล้วถอยไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไกลๆไกลๆนี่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 ตรงเนี้ยไอ้ต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับตอนนี้ไม่ได้ปลูกอ้อยเขาปลูกมันนะครับผมเนี่ยปลูกมันตรงเนี้ยผมก็เคยเหยียบมาแล้วตรงนู้นผมก็เคยเหยียบมาแล้วนี่ตรงป่ามาตรงนี้ผมก็เคยเหยียบมาแล้วคือทุกซอกทุกมุมหรือว่าในที่แห่งเนี้ยผมไปรับจ้างกู้มันปลูกมันปลูกอ้อยผมรับจ้างมาหมดแม้แต่รับจ้างหาปลาอ่าหาปลาหาปลานะครับผมก็ผมก็มีกระชังปลานะเป็นเป็นของคุณตานะครับผมไปทำกระชังปลาตรงนี้นะครับไปขึ้นปลาทุกคนทุกคนรู้จักคำว่าขึ้นปลาไหมคือนำปลาจากกระชังอ่ะเข้ามาในอีกกระชังตื้นๆแล้วมันจะมีรถปลา รถขนปลา ขี่มาเทียบท่าแล้วก็ขนปลาขึ้นไปนะครับผมผมก็ไปทำนะทุกคนนะได้เงินวันละแปดสิบบาทวันละร้อยบาทวันไหนที่ได้สองร้อย สามร้อยอะไรเงี้ยคือแบบดีใจมากตอนนั้นคือแบบหาเงินยังไม่ได้คือดีใจมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมก็คงไม่ได้ไปทำแล้วนะทุกคนนะก็รู้สึกว่าคิดถึงอยู่เหมือนกันนะครับกับการที่เราผ่านเรื่องอะไรที่มันลำบากมานะครับผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมันช่วยสอนให้เราอดทนในการทำงานใครที่เคยลำบากมาก่อนก็จะรู้ว่าเออเราไม่อยากจะกลับไปลำบากเราต้องขยันกว่าคนอื่นเรียนรู้ให้มากกว่าคนอื่นนะทุกคนนะใครที่ยังมีโอกาสเรียนตอนนี้นะครับผมก็จงจำไว้เลยนะครับว่าให้ทุกคนเรียนให้เต็มที่ทุกคนยังมีโอกาสเรียนเรียนให้เต็มที่นะอย่าไปแบบขี้โกงขี้เกียจอะไรเงี้ยมันเอาจริงๆผมว่าเรียนนะครับมันอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากแต่ว่าเรียนเพื่อคนที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เรียนแล้วก็เพิ่มความรู้เพิ่มประสบการณ์ให้ตัวเองนะครับผมโลกภายนอกมันโหดร้ายจริงๆพี่บอกเลยโลกภายนอกโหดร้ายจริงๆสำหรับสะพานเทพสุดานะครับผมก็นี่แหละแถวบ้านผมนะครับก็จะเป็นสะพานที่มีคนมาวิ่งกันนะครับออกกำลังกายเยอะแยะมากมายนะทุกคนนะนี่สำหรับใครที่เคยมานะครับก็เป็นสถานที่ที่สวยนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยให้จอดรถกันไปจอดตรงฝั่งทางสาสขันก็ได้นะเพราะว่ามันจะมีพวกนี้อยู่นะครับสำหรับการถ่ายคลิปนะครับผมก็มาถ่ายคลิปตรงนี้แหละที่เอ่อไปโทรหาเบอร์แปลกๆนะครับมันก็จะมีเอ่อพวกเบอร์พวกนี้นะครับเขียนอยู่นะเขียนอยู่ใต้สะพานอะไรเงี้ยผมก็ไปโทรนะครับผมก็เป็นคอนเทนต์นะครับได้หนึ่งล้านวิวก็ถือว่าสุดยอดไปเลยครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนี่เฮ้ยอันนี้สองพัน สองพันสิบห้าเอ่อสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะพอเรือไปอีกก้าวหนึ่งสองพันสิบห้าย้อนเวลาไงล่ะ <laughs> โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเล่าประวัติที่มาของบ้าน Easy Boy นะครับผมใครอยากจะดูคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะฮะว่าขอ อี พี สอง ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากจะให้พูดถึงเรื่องราวการเริ่มต้นหรือว่าการทำ YouTube ใครอยากฟังไอ้ค่ายธรรมะเถื่อนรีบคอมเมนต์อยู่นี่เลยอยากเล่าสุดๆเลยไอ้ค่ายธรรมะเถื่อนนี่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย